หยุดนะเนี่ย
อุ้ยสงสาร
มาช่วย
เอออุ้ยใจใจดี ไปกินกับเขา
พร้อมแล้วบอกนะโอเคสวัสดีครับคุณผู้ชมผมและทีมของ The Standard ตอนนี้เราอยู่ที่สน.สำราญราษฎร์นะครับหลังจากที่เมื่อช่วงเช้านะครับไผ่ ดาวดินก็นำสิบห้า นักศึกษาประชาชนที่มีหมายเรียกนะครับมารายงานตัวกันที่สน.สำราญราษฎร์นะครับต้องบอกคุณผู้ชมว่ามารายงานตัวหรือมารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกของพนักงานสอบสวนนะครับแล้วก็เสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามความเคลื่อนไหวกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็ในเชิงของการต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมนั้นเป็นแบบไหนอย่างไรผมอยู่กับคุณพิมพ์สิริเพชรน้ำรอบนะครับเป็นหนึ่งในผู้ต้องหา ที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
แสดงว่าต้องมีมากกว่ายี่สิบเอ็ดแน่ๆ
มีมากกว่ายี่สิบเอ็ดค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตขยับแป๊บหนึ่งครับ
อ่าค่ะมีรถมา
อันนี้ก็ไปมีมีรถเข้ารถออกหลายหลายทางนะครับที่สน.ก็ก่อนหน้าที่จะมาก็มีปรากฏการณ์เรื่องสาดสีเรื่องอะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวคุยกับคุณพิมพ์สิริแต่ว่าก่อนอื่นขออนุญาตให้อัปเดตก่อนครับว่าเป็นยังไงบ้าง
อืมอืม อ่าได้ค่ะ ก็เอ่อ ถ้าเรื่องคดีก็ตอนนี้หลักๆก็เป็นพรกฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินใช่ไหมคะที่มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีอันนี้หนักสุด
อืม อืม
อ่าแล้วก็ถัดไปก็เป็นมาตราสองหนึ่งห้าอ่าตามประมวลกฎหมายอาญาอันนี้ก็คือชุมนุมเกินสิบคนอ่า
อืม อืม
ว่างั้นแล้วก็อันนี้โทษจำคุกน่าจะไม่เกินหกเดือนและที่เหลือก็จะเป็นเอ่อพรบควบคุมโรคติดต่อ
ครับ อ่า
แล้วก็จะเป็นเรื่องพรบจราจรพรบความสะอาดแล้วก็เอาความสะอาดไม่แน่ใจเอ่อความสะอาดไม่มีค่ะเอ่อพรบจราจรแล้วก็เป็นเรื่องการใช้เครื่องขยายเสียง
อืม อ๋อพูดกันง่ายๆก็คือว่าข้อหาที่โดนเกือบทั้งหมดเนี่ยอาจจะคล้ายคลึงกันยกเว้นไม่โดนหนึ่งหนึ่งหกถูกไหม
ประมาณนี้ ค่ะ จริงๆเป็นเซตเดียวกันข้อหาเป็นเซตเดียวกันแต่ว่าไม่มีเอ่อยุยงปลุกปั่นหรือหนึ่งหนึ่งหกื
อืม อ มเพราะว่าคนที่โดนยุยงปลุกปั่นหรือหนึ่งหนึ่งหกนั้นถูกออกหมายจับเลยไม่มีกรณีการออกหมายเรียกก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่เพราะว่าอัตราโทษมันต่างกัน
แล้วหลังจากนี้เราต้องไปยังไงต่อครับหมายถึงว่ากระบวนการในการที่เราเข้ามาวันนี้ก็คือโอเครับทราบข้อกล่าวหาแล้วแล้วส่วนใหญ่ของคนที่ถูกหมายเรียก ยังไงปฏิเสธ
ก็ปฏิเสธปฏิเสธค่ะปฏิเสธทุกคนแล้วก็เดี๋ยวให้การเป็นลายลักษณ์อักษรตามหลังไป
แล้วหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนัดเรายังไงต่อเนื่อง
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีส่งอ่าส่งให้อัยการค่ะก็ตอนนี้ก็เป็นวันที่สิบหกกันยายนค่ะส่งเรื่องให้อัยการ
อืม อืม ครับ
เบื้องต้นก็ปฏิเสธ
ถามถามคุณพิมพ์สิริเพิ่มเติมครับการตัดสินใจออกมา ชุมนุมหรือวันนั้นที่เราไปขึ้นไฮปาร์คหรือพูดกันง่ายๆก็คือปราศัยโดยความหมายเนี่ย คิดไหมว่ามันจะนำมาสู่การต้องเป็นผู้ต้องหาถูกดำเนินคดีแบบเนี้ยอะไรเดี๋ยวผมถือให้
โอเค คือจริงๆแล้วเนี่ยวันนั้น เนื้อหาที่พูดเนี่ยนะคะก็ไม่เกี่ยวกับประเทศไทยเลย
อืม
ก็ไม่มีแม้แต่คำว่าประเทศไทยหรือว่าคำว่าประยุทธ์จันทร์โอชาอ่ะไม่มีแต่ว่าก็ไม่เป็นไรอันนั้นก็อีกเรื่องนึงแต่ก็คือหรือน้องๆคนอื่นก็ตามเนี่ยที่ปราศัยในเนื้อหาที่มันเกี่ยวข้องกับการเรียกร้องต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเนี่ยคือจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ทำได้โดยสุจริตตามรัฐธรรมนูญค่ะให้อ้างมาตราก็คือมาตราสามสิบสี่นะคะ
อืม อืม
แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังเป็นอ่าอนุ ภาคีของอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองซึ่งมันมีอำนาจผูกพัน
อืม
ตามกฎหมายระหว่างประเทศแต่ว่าก็เราก็มาอยู่ณจุดนี้กันนะคะคือจริงๆแล้วมันมี
อืม
มันมีสิทธิ์ที่จะทำได้ทั้งตามกฎหมายในและระหว่างประเทศแต่ว่าก็ก็เป็นอย่างที่เห็นค่ะเอาจริงๆคือไม่คิดอืม
อืม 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 คือพูดตรงๆว่าวิธีการในการออกหมายเรียกหรือออกหมายจับแบบเนี้ยมันเกิดขึ้น สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วก็ต่อเนื่องกันมาจนถึงเวลาเนี้ย เป็นเวลาเกือบเดือนแล้วก็ยังไล่จับกันอยู่ก็ยังจับไม่ครบอยู่
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่ะมองปรากฏการณ์การใช้กฎหมายหรือว่าวิธีการที่คุณพิมพ์สิริอธิบายเมื่อกี้ที่มันควรจะเป็นเสรีภาพที่เราใช้ได้ยังไงบ้าง
ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้ก็มีน้องพูดดีว่าเป็นการมันเป็นความพยายามสร้างความหวาดกลัวเนาะว่าโอเคสิทธิเสรีภาพมีการรับรองในรัฐธรรมนูญมีการรับรองตามกฎหมายระหว่างประเทศแต่ว่าพอประชาชนลุกขึ้นมาใช้สิทธิเสรีภาพจริงๆเนี่ยมันกลายเป็นว่ามีราคาต้องจ่ายซึ่งเป็นการโดนคดีอ่ะซึ่งโอเค
อืม
ถ้าเป็นเซตวันนี้เนี่ยอาจจะไม่มีหนึ่งหนึ่งหกหรือยุยงปลุกปั่นซึ่งไม่ใช่หมายจับแล้วก็โทษอาจจะไม่ได้สูงแต่ว่าถามว่ามันรบกวนการใช้ชีวิตไหมมันรบกวนการใช้ชีวิตค่ะทั้งที่เป็นการแสดงออกอย่างสุจริตตามสิทธิ์ที่มีรับรองไว้ก็ก็คิดว่าเขาก็ตั้งใจสร้างความหวาดกลัวหมายถึงว่าฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐก็ตั้งใจสร้างความหวาดกลัวแต่ว่า
อืม
ดูแล้วนะจุดๆนี้ก็ ไม่น่าจะปิดกั้นได้แล้วนะคะเพราะทุกคนก็ก็น่าจะทราบแล้วว่าคือมันเป็นสิทธิ์ของเราอะค่ะมันเป็นเสรีภาพขั้นพื้นฐานถ้าเราไม่ยืนยันเนี่ยถึงวันนึงเราอาจจะไม่เหลืออะไรให้ยืนยันอีกเลยก็ได้อืม
แต่แต่มองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับคุณพิศิริว่ามันไม่ใช่แค่การดำเนินคดีเคสเนี้ยเคสเดียว
อืม
หลายคนโดนซ้ำบางคนโดนสองสามหมายจับบางคนโดนหมายจับบ้างหมายเรียกบ้างจากเคสนู้นเคสนี้มันรบกวนการใช้ชีวิตจริงแต่ว่าทุกคนก็ยังคงมีความรู้สึกว่าเดินหน้าต่อสู้อยู่อะไรทำให้มีความรู้สึกว่าเออมันมันก็ต้องต้องไปต่อ
อืม คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะถือเองถือเองก็ได้ค่ะจะได้สะดวกโอเค
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ย มันก็เป็นวิธีการที่รัฐเผด็จการทั่วโลกเขาก็ใช้กันเนาะก็คือใช้การแบบว่า
อืม
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า legal harassment หรือว่าใช้วิธีวิธีการทางกฎหมายเนี่ย คุกคามซ้ำๆ คือคนที่มีสองสามหมายจับอย่างเพนกวินอย่างอานนท์หรือว่า น้องรุ้งนี่ตอนนี้น่าจะมีหนึ่งหมายเรียกหนึ่งหมายจับ
อืม
ก็คือซึ่งเขาก็ตั้งใจแหละค่ะหมายถึงว่าฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐก็ตั้งใจที่จะให้คนพวกนี้หยุดพูดแต่ หรือว่าถอยออกไปเพราะว่าการโดนคดีความแต่ว่ามาถึงจุดๆนี้แล้วเนี่ยคือ มันก็ เพดานอะไรหลายๆเรื่องหลายๆประเด็นมันก็ถูกยกระดับขึ้นมาคือคนในสังคมก็กล้าพูดเรื่องที่อาจจะไม่เคยมีใครกล้าพูดมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คนที่เขา เอ่อไม่อยากใช้คำว่าเสียสละหมายถึงว่าคนที่ยืนยันว่าเราใช้สิทธิเสรีภาพของเราได้เนี่ยแล้วเป็นเซตแรกที่โดนหมายจับหนักๆหรือว่าเป็นเซตต่อมาที่โดนหมายเรียกเนี่ยคือเราก็รู้แล้วว่าหมายถึงการยืนยันสิทธิเสรีภาพของเราเนี่ยมันเกิดดอกออกผล
อืมอืม อืม อืม
อ่าใช่ค่ะอืม
คำคำคำถามต่อมาวันนี้มันมีปรากฏการณ์หนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็น เป็นที่พูดถึงในโซเชียลมากอ่ะกรณีที่เราเห็นอยู่ด้านหลังอย่างเงี้ย
โอเคโอเค
ก็เอาสีมาสาด
อ่า
เอาอะไรเหมือนกับเป็นกิมมิคอะไรเพิ่มเติม
สี
โดยที่คุณแอมมี่ เอ่อ วง The Bottom Blue ก็เป็นคนเริ่มต้นแล้วก็อธิบายให้กับสื่อมวลชน
อืม อืม
หรือว่าตอนที่เริ่มต้นทำกิจกรรมตรงนี้ว่า โอเค ประชาชนก็ถูกป้ายสีมาเยอะ วันนี้ก็สาดสีใส่เจ้าหน้าที่เป็นลักษณะของการโต้กลับโดยใช้อาวุธที่เรียกว่าศิลปะที่เขามีเนี่ยแหละ
อืม อืม
แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีผลอีกด้านหนึ่งที่คนมองว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า มันไปสร้างภาระให้เจ้าหน้าที่แบบอะไรยังไงอย่างเงี้ย
อืม
ในเชิงปรากฏการณ์แบบเนี้ยคุณพิมพ์สิริมองยังไงครับ
อืม คือจริงๆ ถ้าถามว่าไปสร้างภาระให้เจ้าหน้าที่หรือเปล่าเนี่ย ขอถามกลับได้ไหมคะว่าเจ้าหน้าที่สร้างภาระให้พวกเราหรือเปล่า
อืม
งานการไม่ได้ทำเนี่ยค่ะ ต้องมารายงานตัว
อืม
และไอ้การที่แบบเสื้อผ้าเปื้อนสีกับการโดนคดีเนี่ย
อืม
หรือว่าบางคนที่ไม่ได้แค่โดนคดีแต่ว่าถูกอุ้มหาย
อืม
แค่เพราะพูดใน แค่เพราะใช้เสรีภาพในการแสดงออก หรือว่า
อืม
บางคนที่อาจจะเสียชีวิตไปจากการเรียกร้องประชาธิปไตยในปีห้าสามอย่างเงี้ย หรือว่าปีสามห้าหนึ่งเก้าอะไรก็ว่ากันไป แค่เสื้อโดนสีเนี่ยค่ะ กับคนตาย คนโดน คนเจ็บ คนตาย คนติดคุก
อืม
คนโดนคดี มันไม่น่าจะเป็นความรุนแรงในระดับที่เท่ากันนะคะ อันนี้คือเข้าใจว่าสังคมไทยเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคย
อืม
กับการ กับการตอบโต้แบบที่โดยแบบที่เรียกว่าโดยไม่ใช้ความรุนแรงนั่นแหละ เพียงแต่ว่าอาจจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า direct action หรือปฏิบัติการทางตรง
อืม
ก็คืออย่างที่คุณแอมมี่อธิบายเนี่ย เราว่าสำหรับเราฟังได้ ก็คือโอเค ป้ายสีประชาชน ประชาชนก็ป้ายสีกลับ ถามว่ามีใครเจ็บใครตายไหม เสื้อเปื้อน เออใช่ แต่ว่าเวลาที่รัฐป้ายสีประชาชนเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือ อ่า การล่าแม่มด
อืม
การถูกอุ้มหาย การถูกจับกุมคุมขัง การถูกดำเนินคดี ระดับความรุนแรงมันไม่เท่ากันค่ะอันนี้เข้าใจว่าอาจจะใหม่ในสังคมไทยแต่ว่าเป็นเรื่องที่ต้อง
อืม อืม
ต้องทำความเข้าใจ
อืม
อืม ถ้ายกตัวอย่างแบบสุดโต่งเลยนะซึ่งไม่ได้หมายความว่าเราจะทำกันนะคะ
ครับ อืม
อย่างในแบบว่า เอ่อ ประเทศตะวันตกหลายประเทศหรือยุโรปอย่างเงี้ย เวลาเขาประท้วงต่อต้านทุนนิยมเนี่ย
อืม
เขาก็โจมตีสิ่งที่มันเป็นสัญลักษณ์ของระบอบทุนนิยมเลยนะ อย่างเช่นแบบว่าก็
อืม
ก็ทุบแมคโดนัลล์อะไรอย่างเงี้ย
อื
คือไม่ได้บอกว่าเราต้องทำ
มอืม
แต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของ เอ่อ ปฏิบัติการตอบโต้โดยไม่ใช้ความรุนแรง เพราะว่าถามว่าทุบร้านแม็กมันก็ไม่มีใครเจ็บใครตายใช่ไหมคะ
อืม
อืม มันเรียกว่า direct action ค่ะ ปฏิบัติการทางตรง
อืม
มันมีทฤษฎี มันมีสกูลของมันอยู่ เราก็อาจจะต้อง อ่า ปรับและเปิดนิดนึงว่ามันจะไปได้ถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเป็นเรื่องธรรมดาอืม
อืม เอ่อ คำถามสุดท้ายก็คือต้นทุนของการเคลื่อนไหวทางการเมืองอะเนาะ
ค่ะ
เราก็รู้กันอยู่ว่ามันมีต้นทุนที่ต้องจ่ายหลายทางมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัว เรื่องสังคม หรือแม้กระทั่งคนที่มีความรู้สึกว่าใช้ชีวิตอยู่กับเราก็มีความหวาดกลัวว่า เอ้ย เป็นเพื่อนกับนักต่อสู้ ถ่ายรูปลงไป เจ้าหน้าที่จะตามไหม แกะรอยหรืออะไรอย่างเงี้ย มันกระทบเรามากน้อยขนาดไหน หรือว่าอยากจะบอกยังไงกับการที่เราใช้ต้นทุนแบบนี้ในการสร้าง เอ่อ สิ่งที่เราเรียกร้องหรือเราต้องการให้คนเข้าใจ
คือส่วนตัวอาจจะไม่ได้กระทบมากเพราะว่าโตแล้ว
อืม
หมายถึงว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะพูดพูดแทนน้องๆหรือหลายๆคนที่ยังอยู่ในวัยที่
อ่าเข้าใจเข้าใจ ที่ยังไม่แน่ใจ
อ่า
คือ ก็พูดรวมๆไปเลยเนาะว่าคือจริงๆแล้วการต่อสู้เนี่ยมันก็จะมีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยแล้วความสำเร็จเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นต่อเมื่อเราสามารถทำให้คนที่ไม่เห็นด้วยเห็นด้วยกับเราได้เราอาจจะเริ่มจากหน่วยเล็กๆก่อนอย่างเช่น
อืมอืม อืม
ครอบครัวเพื่อนฝูงแล้วถึงที่สุดเนี่ยคือถ้าสังคมเนี่ยมันขยับมาในทิศทางเดียวกัน อ่าอย่างอ่ะพี่พี่ตำรวจหลายคนคือใจเขาก็อาจจะมาทางนี้แต่ว่าอาจจะยังไม่กล้าแสดงออกเป็นต้นหรือว่าอาจจะมี
ครับ อืม มีหน้าที่มีอะไรกำกับอยู่
อ่าใช่หรืออาจจะมีเพื่อนๆของเราที่แบบใจอยู่กลางๆน่ะอยากจะเอนมาแล้วแต่ก็ไม่แน่ใจคือมันก็เป็นหน้าที่ของ ของเราในการที่จะบอกว่าคือถ้าเราไม่ต่อสู้ในสิ่งที่เราเชื่อว่ามันถูกต้องในวันนี้แล้วเนี่ยคือต่อไปมันอาจจะไม่เหลืออะไรให้เราต่อสู้เลยก็ได้ค่ะคือถ้าปล่อยให้ พื้นที่ที่เราจะต่อสู้เนี่ยมันหดแคบลงเรื่อยๆซึ่งซึ่งมันเป็นแบบนั้นนะคือหมายถึงว่าเราจะเห็นว่าบรรยากาศหลัง
อืม อืม
หลังปีสองห้าห้าสามกับตอนนี้เรื่องเสรีภาพในการแสดงออกอะเพดานต่างกันมากนะตอนนั้นนิติราษฎร์สามารถจัดเวทีเสวนาได้เต็มที่ตอนนี้แค่
อืม อืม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 
อ่ะยกตัวอย่างวันนี้เลยก็คืออย่างน้องๆธรรมศาสตร์วันนี้ก็โดนยกเลิกเวทีวิชาการ
ครับอืม
ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์
ที่จะจัดในวันที่สามสิบนี้
ใช่ใช่ค่ะก็คือเห็นชัดเลยว่า เขาเรียกว่าอะไรพื้นที่ในการแสดงออกอ่ะมันหดแคบลงเรื่อยๆถ้าวันนี้ไม่ทำวันหน้าอาจจะวันที่เราคิดว่าเราทนไม่ไหวแล้วมันก็อาจจะไม่เหลือแม้แต่พื้นที่ให้เราลุกขึ้นมาต่อสู้อะค่ะอืม
ครับ โอเคครับ
ประมาณ
ก็ขอบคุณคุณพิมพ์สิรินะครับแล้วก็ให้กำลังใจในการต่อสู้ต่อไปทั้งเรื่องคดีความแล้วก็เรื่องอื่นๆก็ขอบคุณครับวันนี้กับ The Standard ครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ขอบคุณ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตสรุปให้คุณผู้ชมฟังนะครับหลังจากนี้ก็
อ่ะค่ะไป
บรรดาแกนนำแล้วก็มวลชนก็เดินกลับไปที่อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลานะครับหลังจากที่มีการรายงานตัวรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ทุกคนก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดแล้วก็ขอ ให้การเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับหลังจากนี้ก็จะมีการนัด ไปที่ศาลแขวงดุสิตเพื่อนำตัวส่งฟ้องศาลในวันที่ สิบหก กันยายนนะครับก็เดี๋ยวติดตามความเคลื่อนไหวยังมีอีกสองคนที่ยังไม่ถูก จับนะครับแต่ว่ามีหมายจับแล้วก็คือคุณจุฑาทิพย์ศิริขันธ์กับเพื่อนอีกคนหนึ่งในขณะที่คุณรุ้งปนัสยานั้นยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าถูกหมายเรียกหรือถูกออกหมายจับก็ยังมีความเคลื่อนไหวที่น่าจะต้องติดตามต่อเนื่องจากกรณีนี้เราก็ชวนคุณผู้ชมนะครับมาทำความเข้าใจปรากฏการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นผมคุยกับคุณพิมพ์สิริเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเรื่องการสาดสีเธอก็ให้ความคิดเห็นในมุมมองของนักต่อสู้แต่ในขณะเดียวกันสังคมเองก็มีมุมมองที่ต้องช่วยกันดูช่วยกันพิจารณานะครับก็เป็นความหลากหลายในเชิงการแสดงความคิดเห็นตามเสรีภาพในระบอบประชาธิปไตยนะครับ The Standard ก็ขอเป็นพื้นที่หนึ่งแล้วก็ถ้ามีความเคลื่อนไหวนอกเหนือจากนี้อื่นๆในหลายกิจกรรมการชุมนุมอย่างวันนี้เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็มีกลุ่มภาคีนักเรียนนั้นก็ไปยื่นหนังสือแล้วก็ไปติดตามความเคลื่อนไหวที่เขาเคยไป เสนอข้อเรียกร้องมาก่อนหน้านี้นะครับห้ากันยายนนี้ก็จะมีการชุมนุมใหญ่ก็ติดตามทั้งหมดนี้ได้ทาง The Standard ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามเราครับสวัสดีครับ